เขาจะโละนะพระซื้อใหม่
เนี่ยพอเปิดกูตีซื้อได้เสร็จปุ๊บนะกูขอซื้อไม่เป็นไรองค์กลับอีกแล้ว
โอ้ยไม่ต้องหรอกเนาะ แพง
ฮะแพงก็ซื้อนะผมชอบอ่ะ
แพง
นี่
มันคงไม่แพงเกินราคาตลาดหรอก
บางเต๋า แดงแป๊ด
แดงแป๊ด
ไม่ใช่มึงกดเครื่องคิดเลขเลยสิเต๋าบวกไปเลยสิ
ไม่เอาขึ้นมาดิ อันไหนมั่งอะ
เอาไอ้มึงหยิบมึงหยิบมาดิ
เอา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 ขึ้นไปเอาขึ้นไป
เออมึงหยิบมาให้หมดดิ
โอ้โห
แหมเสียใหญ่มาเยือนนะ
เอาขึ้นไปขึ้นไป อ่า
ต้องนะ จะเหมาโอ้โหวันนี้พระมี สวรรค์ของกูแล้ว
ไม่ไม่ไม่รู้เขานึกคึ้มอะไรเขาไม่รู้
อ่า
เอาละครับวันนี้ วันนี้ปะทะเดือดเลยวันนี้
ซิกซีเสีย
อ่าหนึ่งหกแปดกับเจ็ดแปดเก้าแล้วก็นี่ครับ
ช่างเต่าเต่า
เต๋าเต่าซิ่ง
ช้างเต่าเต่าซิ่งนะฮะแดงแป๊ดนะฮะ
ซิ่ง
คนนี้นะฮะ เดี๋ยวก็รู้ใครจะเจ็บใครจะจุกใครจะเจ้าเดี๋ยวรู้กันวันนี้
แต่วันนี้เราพร้อมเจ็บให้อยู่แล้ว
ฮะ
เราพร้อมเจ็บให้อยู่แล้ว
อ่า
อยากมาท้าพี่ๆเขาหน่อย
อ่ารู้เรื่อง อันนี้กำลังคำนวณราคาอยู่ กำลังส่องหาตัวเลข
เอาไปก่อน
มองเพดานแป๊บ
<laughs>
อ่าใช่
อ่านี่ กระดาษก็มานี่กระดาษก็มาอันนี้ซื้อยกเลยนะซื้อยกเลย
เออ
นี่ยกยก
นี่เต๋าเองก็เอาหลักๆมาไว้ตรงนี้เองก็คำนวณนั่นๆไปง่ายดี อ่า
ค่าคำนวณหลักๆก่อนแล้วยอดค่อยไปคำนวณ
อ่า เองไม่เชื่อม้าดิม้าบอกไง
เออ
อะไร
อะไรเหรอวะ